ที่ดินขนาดสองไร่ค่ะ มีบ้านพักสามหลังนะคะ พร้อมสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นวิวเขาเขื่อนขุนด่านค่ะ มีผลไม้เต็มสวนเลยนะคะ มะยงชิด กระท้อนลองกอง แล้วก็ลุงเพิ่มก็มีทุเรียนนะคะ บ้านสามหลังค่ะ ค่ะ วันนี้พามาดูรีสอร์ทติดถนนหลักสี่เลนสาริกานางรองเข้ามาแค่ห้าสิบเมตรค่ะ เจอแปลงนี้นะคะ ตอนนี้รีสอร์ทเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นบ้านพักพูลวิลล่า แปลงนี้ขนาดสองไร่นะคะ ด้านหน้าติดถนนแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นวิวเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาที่เห็นสันเขื่อนขุนด่านนะคะ ตอนนี้เข้ามาจะเป็นบ้านสามหลังนะคะ ทางเข้าเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ท่านก็เป็นโซนสวนค่ะ ที่เห็นก็จะมีมะยงชิดนะคะ ปีนี้อากาศร้อนนะคะ มะยงชิดก็ดอกร่วงเยอะเลย แต่ต้นนี้ก็ยังมีอยู่เลยนะคะ นี่มะยงชิดนะ ค่ะ เนี่ยเห็นภูเขาสวยๆเลยนะ ก็มีฝรั่งค่ะ ด้านข้างนะคะ ท่านปลูกฝรั่งไว้แล้วก็มีเอ่อทุเรียนนะคะ ทุเรียนนี่ลงประมาณอ่าสองปีนะคะ ยังไม่ถึงสองปีค่ะนี่ทุเรียนมีกี่ต้น ทุเรียนประมาณสิบต้นนะคะ นี่ อยู่ในชุมชนนะคะ ท่านที่อยากได้ที่ดินนครนายกไว้เป็นบ้านพักตากอากาศ แล้วก็มีรายได้เพิ่มแนะนำแปลงนี้นะคะ ขนาดสองไร่ค่ะ รั้วนะคะทำเป็นสังกะสีให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกระท้อนนะคะ ที่ดินเนื้อที่ทั้งหมดสองไร่เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ อยู่ติดกับถนนสี่เลน สาริกานางรองนะคะเลี้ยวขวาไปก็เป็นสนามกอล์ฟรอยัลฮิลเพียงหนึ่งกิโลเมตรนะคะ แล้วก็ทางเข้าแก่งสามชั้นเพียงสองร้อยเมตรค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ วางระบบน้ำให้เรียบร้อยค่ะ อ่ะ ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากหาบ้านสวนนะคะ ท่านก็เป็นผลไม้ที่อยู่ในสวนอยู่แล้วนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้ผลผลิตนะคะ ที่มีมะยงชิดก็ตรงนี้ มะยงชิดชิดเกือบยี่สิบต้นค่ะ ลูกค้าเข้าตลอดนะคะ ถ้าเป็นส่วนของบ้านพักท่านหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยพักได้สิบห้าคนนะคะ ก็จะเป็นหลังนั้น ส่วนเจ้าของยังอยู่หลังเดิมอยู่ค่ะ นี่ ข้างหน้าก็เป็นภูเขานะคะ ได้ยินอยู่ก็จะเป็นเสียงถ้าเลี้ยวซ้ายออกไปก็จะเข้ากรุงเทพนะคะ เลี้ยวขวาก็ไป น้ำตกบางตะไคร้เขื่อนขุนด่านน้ำตกนางรองแก่งสามชั้นนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็เจอแยกสาริกาไปน้ำตกสาริกานะคะ แล้วก็เข้ากรุงเทพค่ะ ท่านเจ้าของนะคะ ซื้อเป็นสวนผลไม้มาค่ะ เป็นต้นมะยงชิดค่ะ ท่านก็มาพัฒนานะคะ เป็นบ้านสวน แล้วก็ เปลี่ยนใจนะคะ มาทำเป็น รีสอร์ทพูลวิลล่านะคะ ลูกค้าเข้าตลอดนะคะ เพราะว่าตรงข้ามก็เป็นร้านค้านะ เอ่อลองกองนะคะสองต้น โซนสวนนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ เราสามารถมาสร้างเป็นบ้านพักได้อีกสามหลังเลยนะ แต่ท่านเจ้าของบอกว่าเออ อายุเยอะแล้วนะคะ พอแค่นี้นะคะ ท่านที่อยากมีทำเลที่เก็บรายได้แน่นอนนะคะ เดินทางสะดวกสบายจากกรุงเทพให้มาดูแปลงนี้เลยนะคะ ค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ท่านเจ้าของซื้อมาก็คือถมสูงนะ จากพื้นที่ด้านข้างเนี่ยค่ะเห็นไหม เราถมขึ้นสูงกว่าเขานะ แล้วก็เสียงก็ไม่ดังนะ เพราะว่ามีแปลงขนาดหนึ่งไร่อยู่ข้างหน้าเรานะคะ ซึ่งก็จะซับพวกเสียงรถยนต์อะไรไว้ด้านหน้าเป็นบ้านที่ท่านเจ้าของยังอยู่นะคะ มีบ้านที่เป็นบ้านหลังเล็ก แล้วก็เป็นบ้านชมดาวหลังเล็กๆนะคะ อ่ะเข้าไปดูในส่วนของที่เปิดบริการลูกค้านะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ เนี่ย ไว้ชมดาวนะคะ ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อคืนก็มีลูกค้ามา เข้าพักนะคะ ส่วนของด้านหลังค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะสระน้ำขนาดหกคูณสามจุดห้าเมตรนะคะ เป็น น้ำเกลือนะคะ ด้านในเข้ามาค่ะ ก็จะมีเป็นโต๊ะสนุกให้นะคะ นี่ค่ะ ภายในของ เข้ามาด้านหน้าก็จะเป็น ห้องโถงนะคะ ไว้ให้ปาร์ตี้กันค่ะ มี โซฟารับแขกค่ะ แล้วก็มีโต๊ะให้เล่นสนุกเกอร์นะคะ ห้องพักนะคะก็จะเป็น แบบนี้ห้องนี้ห้องแรกนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองเตียงพักได้สามท่านนะ เตียงคู่หนึ่งเตียงแล้วก็เตียงเดี่ยวหนึ่งเตียงค่ะ มีแอร์หนึ่งเครื่องนะคะ นี่ค่ะ มีลูกค้าเพิ่งมาพักไปค่ะ ความโดดเด่นก็คือแบบโถงสูงมากเลยนะคะ แบบไม่อึดอัดนะคะ เป็นโทนสีขาวสะอาดตาตัดกับผ้าปูเตียงที่เป็นสีเทาเนาะ ขนาดสามเตียงค่ะ เตียงเดี่ยวหนึ่งเตียงแล้วก็ เตียงคู่สองเตียงนะคะ เพิ่งเปิด กิจการเมื่อตอนปีใหม่นี้เลยค่ะ นี่นะ อันนี้เจ้า ลูกค้าเพิ่งเช็คเอาท์ออกเมื่อกี้นี่เองนะคะ เนี่ยค่ะ แอร์ยังเย็นอยู่เลยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งห้องน้ำสามเตียงนะคะ นี้ ห้องโถงสูง ฝ้าสูงแบบนี้ค่ะ สะดวกสบายโล่งนะคะ ห้องที่สองค่ะ ห้องนี้ก็เป็นเตียงคู่สองเตียงนะคะ พักได้สี่ท่านนะ แล้วก็มี ห้องน้ำในตัวค่ะ พิเศษนะคะก็จะมี อีกหนึ่งห้องที่ไว้ชมวิวนะคะ เป็นห้องนี้นะคะ ด้านบนค่ะ ห้องนี้เป็นห้องใต้หลังคาค่ะ นอนได้สามท่านนะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะเห็น วิว ของรีสอร์ทแบบนี้เลยนะคะ เห็นภูเขาเลย มีสามห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำในตัวสองห้องนะคะ อันนี้เป็นส่วนของบ้านพักค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำด้านนอกที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ สองไร่นะคะ บ้านพักสามหลัง หลังใหญ่หลังนี้พักได้สิบห้าท่านนะคะ แล้วก็มีพูลวิลล่า เพียงสิบแปดล้านนะคะ หลังที่สองนะคะ ตอนนี้ท่านเจ้าของก็ยังพักอยู่ที่ตรงนี้นะ เป็นที่ว่างนะคะ จะสร้างเป็นสระว่ายน้ำเพิ่มก็ได้นะคะ แต่เจ้าของก็ ยังไม่ได้ทักรับรองนะคะ ค่ะตรงนี้เป็นหลังที่สองนะคะ ก็พักได้แปดท่านนะคะ ตอนนี้ท่านเจ้าของก็ทำเป็นล็อบบี้จุด register นะคะ แล้วก็ท่านก็ยังพักอยู่ที่นี่นะ อ่ะ มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัวใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้ท่านเจ้าของยังอยู่ที่ตรงนี้นะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีบ้านอีกหลังนึงนะ เป็นบ้าน เอ่อ ถ้าหลังเนี้ยพักได้แปดคนนะคะ แต่หลังนี้ก็เป็นบ้านเล็กพักได้สองคนนะคะ บ้านชมดาวค่ะ ค่ะ สนใจนะดูที่ดินแจ้งแม่อุด่วนนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด ค่ะ